แต่เธอกลับมาพร้อมชายอื่น สิ้นใจทั้งเจ็บและแค้น วิญญาณนั้นจึงไม่ยอมไปเกิด ช่องว่างแห่งคำสาบาน ในหมู่บ้านชายป่า มีศาลไม้เก่าหลังหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของผีตาโบ วิญญาณของชายผู้ถูกหักหลังตายอย่างอาภัพ ด้วยแผลลึกกลางใบหน้า ลึกเสียจนมองทะลุออกหลังหัว เล่ากันว่าเขาตายในคืนฝนตก ขณะรอคนรักกลับมาทำตามสัญญา แต่เธอกลับมาพร้อมชายอื่น สิ้นใจทั้งเจ็บและแค้น วิญญาณนั้นจึงไม่ยอมไปเกิด ทุกคืนฝนพรำมักมีคนได้ยินเสียงเดินลากเท้าอยู่หน้าศาลพร้อมเสียงกระซิบถามเพียงหนึ่งคำ เธอมาไหม และหากเงยหน้ามองออกไปจากในบ้าน แล้วเห็นเงาร่างใสแจ๋วยืนมองมาจากความมืด จงอย่ามองที่ตา เพราะสิ่งที่มองกลับมา ไม่มีลูกตาเลยแม้แต่นิดเดียว
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ฝากได้ไม่เกิน สามร้อย บาท ทำ turn สิบ เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps